สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังรับชมทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ทั้งสมาชิก คนที่เข้ามาใหม่ๆและคนเก่านะฮะ ปู่เยี่ยมแอดมินปู่เยี่ยมพารวยก็เสนอแนวทางตัวเลขโดย นำสูตรให้เห็นจะจะ สูตรไหนเข้าก็ว่าไปแล้วครับเพราะว่าเลขมันยักย้ายถ่ายเทไปเรื่อยๆนะ มีสูตรเล็กๆสูตรน้อยๆสูตรเข้าเป็นประจำก็มีนะ อ่ะวันนี้เราก็มาพบกับ สูตรของมหาง่ายนะฮะ มหาง่ายบวชที่วัด มหาธาตุนั่นแหละกรุงเทพนั่นแหละ ท่านก็เก่งคำนวณเลขเอามาฝากกับพี่กับน้องไว้นะฮะปู่เยี่ยมก็มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง อ่ะติดตามเลยรับชมเลยนะครับผมไม่พูดมากนะครับ อ่ะถามข่าวถามข่าวกันไปนะ วันที่เจ็ดแล้ววันนี้ยังถามข่าวกันอยู่นะใครโชคดีบ้าง อ่าสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งนะเลขล่างที่เก้าสองเลขหน้าหนึ่งแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดเก้าเลขหลังหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหกสี่ นะเลขหกสี่ก็มีคนได้ไปหลายใบนะ อ่ะตามชมเลยนะครับผม อ่าสูตรมหาง่ายทำไม่ยากนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูในงวดวันที่หนึ่งนะ แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะเอาที่เลขเก้าหลักหน่วยนะตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้สามกลุ่มใหญ่หกกลุ่มย่อยนะนี่กลุ่มหนึ่งนี่กลุ่มหนึ่งนี่กลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มแรกชนกันที่เก้ากับศูนย์นะ mark ไว้ กลุ่มที่สองสองสามสี่หนึ่งสองสามชนกันที่สองกับสาม mark ไว้ กลุ่มที่สี่ชนกันที่ห้ากับหก mark ไว้นะ อ่าเอาปเลขประกบกันดูสิเก้าศูนย์ก็ใส่กันหนึ่งกับสองนี่ที่มันชนกันนี่ อ่าเอาใส่ตรงนี้เลยนะ อ่าทั้งตรงๆนะเก้าสองเก้าสามศูนย์สองศูนย์สามนี่เก้าสองเก้าสาม อ่าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สอง ทางนี้ก็มาห้าสอง ห้าสองห้าสามหกหกสามหกสอง เข้าที่เก้าสองล่างนะบนไม่เข้านะ แต่มาเข้ากลุ่มละตัวที่ไม่เข้ากันนะก็หมายความว่าเลขที่ไม่เข้ากันอ่ามาดูทางนี้นะ อ่าตัวที่เข้ากันมาอยู่ตรงนี้นะสี่มาตรงนี้สี่มาตรงนี้ เออหนึ่งมาตรงนี้หนึ่งมาตรงนี้สี่มาตรงนี้สี่มาตรงนี้ เนี่ยมาเข้าสามตัวตรงนี้ครับผม หนึ่งหนึ่งสี่นะ ฝั่งมานี้ก็สี่หนึ่งหนึ่งนะ ไม่ชนแต่เข้านะเห็นไหม รูปแบบของมันนะสามตัวตรงเลยนะ อ่ะ การสังเกตเท่านั้นที่เรา สังเกตเห็นตัวเลขนะอ่ะเรามาดูงวดต่อไปนะ สูตรมหาง่ายงวดต่อไป อ่างวดนี้เราจะลองดูนะสองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง กับเก้าสองนะอ่า ใช้หลักไหนทำหลักหน่วยหนึ่งนี่แหละนะตั้งหนึ่งลงไปหนึ่งสองสามกลุ่มแรก สี่ห้าหกกลุ่มที่สองเจ็ดแปดเก้า กลุ่มที่สาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะศูนย์หนึ่งสองตรงนี้ ต่อไปก็สามสี่ห้าตรงนี้ หกเจ็ดแปด อ่ะเลี้ยวปานจรวดนะ ไปชักช้าอยู่ใหญ่นะขีดเส้นใต้ให้ดูเรียบร้อยสามกลุ่มนะ อ่า จับตาดูดีๆนะครับผม อ่าสามกลุ่มย่อยหกกลุ่มใหญ่ตัวนี้ชนกันที่ตัวไหนนะศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามอ่าเขียนเลขเลยศูนย์หนึ่งสองสาม ชนกันที่หนึ่งกับสองนะบรรทัดบนบรรทัดล่างนะบนหนึ่งสองนี่ก็เลยดึงสองมีอ้าว ชนกันตรงนี้นะอ่าต่อไป สามสี่ห้าหกอ่าชนกันตัวไหนฮะสี่กับห้าครับผม มาร์กไว้ หกเจ็ดแปดเก้า ชนกันที่ตัวไหนครับผมมาร์กไว้หกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดกับแปดครับ ขีดเส้นเข้าหากันดูสิ อ่ะเราจะได้ตัวเลขชนกันนะครับผม ที่ตัวไหนครับจับลองดูนะ อ่ะผมจะเริ่มประกบจาก สี่ห้าเป็นหลักนะ สี่หนึ่งสี่สอง ห้าหนึ่งห้าสอง แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสี่แปดห้า อ่าจะกลับเลขนะครับผม จะกลับเดี๋ยวกลับที่หลังก็ได้อ่ะได้แปดตัวนะ ตัวเลขจะมาหลักไหนเรามาดูกันนะ มาตัวไหนมาตัวไหนมาดูกัน อ่าฝั่งนี้ถ้าเราจับ สี่กับห้านะหลักนี้ก็จะได้ที่กลับกันนะตรงนี้นะ สี่เจ็ดสี่แปด
ไปตามเจ้าเฮ็ดไว้นั่นล่ะมันบ่อันนั้นดอกง่ายแต่ว่ามันมัน คนหลายมาหลายก็เฮ็ดคืออีหลาก็สิบอกมันอยู่
ห้าเจ็ดห้าแปด
คันบอกอีหลาเลย พี่น้องก็สิมาหากันมัน
เอากลับให้พร้อมนะในชุดนี้ ชอบตัวไหนครับผมเรามาดูเลขวิ่งกัน หนึ่งบวก สามนะ ได้สี่กับห้า อ่ะเราจับสี่กับห้า เป็นเลขเด่นนะติดหมดเลยนะครับผม สี่กับห้าติดหมดเลย
แม่นอยู่นั่นล่ะคือเขางามมันก็บ่ทันได้เอาหลักเอาหยังมาใส่ดอกมันก็ว่าคนวิชาแต่คนวิชาเฮ็ดแล้วมันก็อาจสิเฮ็ดคักแล้วเนาะ
ติดหมดเลยติดหมดเลย
รักของกูท่านไป รักแม่มันยังเฮ็ดคือรักเนาะรักไม้แดงมันแก่นเนาะ
อ่ะจับลองดูนะครับผมเด่นเด่นสุด เอาชุดนี้ก็แล้วกันนะครับผม สี่เจ็ดสี่แปด ห้าเจ็ดห้าแปด นะครับผม เพราะว่าเจ็ดกับแปดจะต้องมาหนึ่งตัวนะมุมนี้ ใส่สี่กับห้านี่เลยนะฮะ อ่ะจับมัด กันลองดูนะ อ่าตัวนี้ห้าสี่เจ็ด สี่ห้าเจ็ด อ่าตัวนี้ห้าสี่แปด สี่ห้าแปด สามตัวนะจะจับมัดคอใส่กันเลยนะฮะ ได้สี่หางครับผมสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดห้าแปดอ่าตัวไหนจะมาครับ อ่าสำหรับ ถ้าจับสามกับหกใส่กันนะ จะเป็นไปได้ไหมนะหกสามสาม
เห็นเอาดินมาเทหมองเป็นหมอง
หกสามสอง
หัวมันก็ไปเฮ็ด
เพราะว่าจะลดลด
หมูไป
ลงตัวหนึ่งนะหกสามสามหกสามสอง
ต้นไม้เนาะ
อ่าอยู่ในชุด อยู่ในชุดกันนะสามตัว
เนี่ยก็เลยต้นเอียงต้นของเขาโอ้ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
อ่ะสูตรมหาง่ายนะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ จับที่สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดนะฮะ
บ่ได้มีไม้ มีไม้สามต้นมาอยู่อยู่เดือนเก้าต้นหนึ่งมันอยู่ทางมันอยู่ทางมันมันอยู่นะมันอยู่กับบ่หลายบ่ใหญ่กับต้นซ้ำใหญ่เลย ซ้ำไม้สัก
ตัวเด่นนะครับผม
บ่หลายกับต้น
ถ้าตัวรองก็ลองลองลองดูที่สี่หนึ่งห้าสองนะฮะ สี่หนึ่งห้าสอง
ไม้ลาต้นนั้นมันเก็บท้องเป็นไม้ลาต้น
ในชุดมหาง่ายนะครับผม
ต้นไม่น้อย
สามตัวก็ห้าสี่เจ็ดห้าสี่แปดสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดนะ จับมัดใส่กันนะตรงนี้ ชุดวิ่ง
ต้นน้อยๆต้นนึงตัวซ้ำซ้ำแบบนี้แหละ
ประจำงวดสี่กับห้านะฮะ มาหนึ่งตัวนะฮะ
กับต้นยัง
ถ้ามาห้าได้นี่วันพฤหัสน่าจะมาที่ห้าแรงกว่าสี่นะครับผม
ที่ว่าที่ไม้สามต้น
อ่ะถ้ามาห้าเม็ดเดียวก็ห้าเจ็ดห้าแปดประมาณนี้นะครับผม
ไม้ข้อไม้หยังมันก็จง
หมดเวลาพอดีนะครับกับชุดมหาง่ายอ่ะไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี อ่ะใครชอบตัวไหนเม้นรัวๆมานะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากครับผม อืมถ้าชอบสูตรมหาง่ายก็ฝึกหัดเขียนเอาไว้ใช้ เลขออกปุ๊บเขียนมาก่อนแอดมินเลยนะจำให้ขึ้นใจอ่าไปแล้วไปแล้วลาแล้วครับผม